วันนี้กองทัพจะพาไปเก็บไข่ครับ ตามไปเลยครับ ตามมาดิ
สวัสดีครับเกษตรยุคใหม่นะครับ ครอบครัวพอเพียงนะครับ
ไหน ไหนไม่เห็นมีเลย ไหนบอกออกเยอะไง ห้องไหนออกบอกเยอะไง ไหนบอกออกเยอะไงพ่อ
เก็บบนทางประตูเลยเก็บเลยครับ ตามกองทัพมาเลยครับ
พ่อ
ยกให้ดูหน่อย
มันจะออกไปแล้ว
เร็วๆก็ อีก
เข้า
อ่าก็หนูก็รีบเก็บมาดิครับ อืม
ปิดประตูไว้ พ่อล้างมันให้หน่อย
ยกให้ดูหน่อยไข่ใหญ่ไหม
ฮะ
เอาเร็วๆวาง
อ๋อนั่นน่ะ อ๋อมันเฝ้าอยู่ จะจิก มันไปเลย
ได้กี่ฟองครับ
ครับพ่อครับ
ถือดีๆครับถือสองมือ
สามฟองครับ